สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review สนับสนุนโดย โบรกเกอร์ IUX โบรกเกอร์มาตรฐานระดับโลกภายใต้ ASIC FSCA แล้วก็ FSC นะครับ มีบัญชีหลากหลายนะครับ ใช้ leverage ได้ถึง 1 ต่อ 3,000 นะครับ ฟรี swap ไม่มีค่าคอมมิชชั่นนะครับ ราคาทองคำนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เราอยู่กันราคาประมาณสัก 3328 นะครับ ในช่วงที่เราไลฟ์นะครับ ในช่วงหัวค่ำราคาเนี่ยสามารถปรับตัวนะครับ ขึ้นไปถึงจุดเป้าหมายการทำกำไรนะครับ 3360 นะครับ ซึ่งผมได้ประเมินไว้นะครับ และหลังจากนั้นนะครับ คาดการณ์ว่าราคาจะปรับตัวลดลงนะครับ มาโซนเดิมนะครับ 3330 นะครับ ซึ่งเกิดขึ้นจริงๆนะครับ เกิดในประมาณสักแท่ง 2 แท่งเพียงเท่านั้นนะครับ เรียกว่าเก็บกำไรได้อย่างรวดเร็วทั้ง 2 สวิงเลยนะครับ ทีนี้นะครับ พอเมื่อวานนะครับ ราคาลงไปทดสอบ mean หรือว่าค่าเฉลี่ย 20 วันนะครับ อยู่ประมาณ 3320 นะครับ แล้วปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ตอนนี้ราคาขึ้นมานะครับ อยู่ระดับ 3377 แล้วนะครับ ในโครงสร้างของกรอบรายวันนะครับ กรอบรายวันเนี่ยนะครับ ราคามันเกิดสิ่งที่ผมได้ประเมินนะครับ คาดการไว้นะครับว่าหลังจากที่ราคากลับลงไปทดสอบ mean หรือว่าค่าเฉลี่ย 20 วันแล้วนะครับ มีโอกาสที่จะดีดขึ้นมา test แนว 75% นะครับ แนวเส้นปะตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สิ่งที่พูดถึงไว้ก่อนหน้านั้นก็คือโครงสร้างแบบนี้นะครับ กลับไปทดสอบ mean แล้วเมื่อวานเนี่ยราคาดีดมาจาก mean นะครับ วันนี้มีโอกาสขึ้นไปในระดับ 3,400 หรือว่าสูงกว่านะครับ ประมาณหนึ่งได้นะครับ 3310 อะไรประมาณนั้นนะครับกำลังจะเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ประเมินไว้เช่นเดียวกันก็คือหลังจากที่ราคาขึ้นไปทำ high แถวๆ 3310 นะครับ ใกล้เคียงตรงนั้นแล้วนะครับ น่าจะเกิดการ retracement ที่ลึกกว่านั้นนะครับ อาจจะกลับลงไป test แนว EMA 50 วันนะครับ ในระดับปัจจุบันเนี่ยนะครับ อยู่ 3325 ได้นะครับ นี่คือแนวโน้มการคาดการณ์นะครับ ในระยะยาวนะครับ ไปดูนะครับในกรอบเวลาราย 4 ชั่วโมงนะครับ กรอบเวลาราย 4 ชั่วโมงนะครับ โครงสร้างนะครับตรงนี้นะครับ ก็ราคาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีโครงสร้างแปลกๆเนาะ ถ้าเราดูเทรนด์ของมันนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เป็นเทรนลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยมันมีการมาซิกแซกนะครับใน broadening triangle หรือว่าสามเหลี่ยมปากกว้างตรงนี้นะครับ แปลกนะครับ แล้วก็เทรดยากนะครับ ตามที่ผมบอกไว้ แต่ว่าไม่ถึงกับหาสวิงไม่ได้หรือว่าหาโอกาสเทรดไม่ได้นะ แม้ว่าราคาเนี่ยมันจะมีตัวเทรดอยู่ในสามเหลี่ยมปากกว้างนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยมีการขยับตัวเรื่อยๆนะครับ ตามโครงสร้างของความน่าจะเป็นของกรอบรายวันนะครับ ตัวแนวรับของกรอบ 4H ปัจจุบันนี้นะครับ อยู่ประมาณ 3332 นะครับ แนว BB Middle Band นะครับ ราคาอยู่เหนือ Middle Band ของกรอบรายวันด้วยนะครับ 3320 นะครับ แล้วก็รวมถึง EMA นะครับ ราคาเนี่ยนะครับ ถ้าดู EMA ของกรอบ 4H เองก็มีราคามีโอกาสดีดไปนะ แต่ว่า การขึ้นไปผมมองว่า limit นะครับมันน่าจะอยู่ในช่วงใกล้เคียงเดิมนะแถวๆนี้นะครับก็คือ swing high เดิมที่มันเคยเกิด swing high ตรงนี้นะครับของวันที่ 3 นะครับแล้วก็ของวันที่ 5 นะครับมีโอกาสขึ้นไปถึงได้นะครับตอนนี้ติดตามดูต่อนะครับราคาเนี่ยเก็บแนว LQ มาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ 38 นะครับ 50 61 ตอนนี้กำลังขึ้น 78.6 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับมองว่าโอกาสมีโอกาสเคลื่อนตัวขึ้นต่อไปนะครับไปต่อได้ถึงไหนนะครับเรามาติดตามดูกันในกรอบเวลา 1 ชั่วโมงนะครับกรอบเวลา 1 ชั่วโมงนะครับมาดูนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงครับกรอบ 1 ชั่วโมงนะครับเราไล่ดูกันไปนะจาก swing high ตรงนี้นะครับ3404นะครับกับ swing low 0% ตรงนี้ เราจะสังเกตเห็นว่าเขาเก็บนะครับ 38.2 เก็บ swing high ตรงนี้นะครับเก็บแนว LQ นะครับแล้วก็ขยับขึ้นมานะครับเก็บแนว 50% ตรงนี้นะครับในวันอังคารนะครับตรงนี้วันจันทร์เก็บนะครับวันอังคารเก็บวันพุธนะครับขึ้นมาเก็บแนว 67.8% นะครับแถว 3360 วันพฤหัสกำลังขึ้นมาตรงไหนนะครับ78 แล้วก็ 88.6 นะครับเราสังเกตดูนะครับสามเหลี่ยมปากกว้างนะเขาเก็บมาทีละระดับแล้วก็ตอนนี้มีการเบรกแนวต้าน channel ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับโอกาส การเคลื่อนที่เนี่ยน่าจะขึ้นต่อไปนะครับขึ้นต่อไปได้ถึงไหนนะครับเราคาดการแนวต้านไว้นะครับก็คือเราลากตัวเส้น speed line ตรงนี้ครับ high ของวันที่ 22 นะครับแล้วก็ เชื่อมกับ high ของวันที่ 5 มิถุนายนนะครับเราจะมีนะครับเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ประมาณ 3390 นะผมมองว่าเป็นแนวต้านนะครับจุดที่ราคาเนี่ยจะชะลอตัวหรือแม้กระทั่งกลับตัวลงได้ของวันนี้นะครับวันนี้เนี่ยจากจุดนี้นะครับ 3377 น่าจะเคลื่อนตัวขึ้นไปนะครับ 3390 แล้วก็กลับลงนะครับแต่ว่าแนวกลับลงเนี่ยอาจลงได้ลึกไหมอาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่ามันเพิ่งเบรกแนวเส้นสีแดงมามันอาจจะกลับย่อมา 3374 แล้วก็ดีดขึ้นอีกทีนะครับเพราะฉะนั้นการกลับตัวลงในระยะยาวนะครับตามสิ่งที่กรอบรายวันที่ผมคาดไปเนี่ยอาจจะต้องใช้นะครับการสังเกตเรื่องของ price pattern หรือว่า price action นะครับมากกว่านะครับมากกว่าการใช้การเทรดแบบ aggressive entry แถวๆ 3390 นะครับแนวรับนะครับจะมี 2 แนวนะครับที่น่าสนใจนะครับ 3360 นะครับตรงนี้มัน break and retest แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสมมุตินะครับราคายังไม่ได้ขึ้นไป 3390 เนี่ยนะครับยังมองว่าราคาถ้าสมมุติย่อมา 3360 ก็ยังเป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับการพิจารณา buy ไปตามสวิงนี้นะครับแล้วก็ 3345 ก็เป็นแนวที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับ 3345 ตรงนั้นนี่จะเป็นแนว BB นะครับของกรอบ 1 ชั่วโมงนะครับ เราต้องไม่สับสนนะครับ ราคาเทรนเนี่ยมันจะมีเทรนใหญ่นะครับ แล้วก็เทรนรองนะครับ บางทีเทรนในกรอบเวลาต่างกันนะครับ มันจะต่างกัน บางทีเทรนใหญ่เป็นเทรนขึ้นนะครับ เทรนเล็กเป็นเทรนลงอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมเป็นเทรดเดอร์นะครับสไตล์ swing trade นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเทรดบางครั้งอาจจะดูสวนเทรนนะครับในบางกรอบเวลานะครับ แต่ว่าเราใช้การเก็บสวิงนะครับ เมื่อวานเนี้ยนะครับ เราเก็บสวิงได้2สวิงแบบนี้เลยนะครับ ขึ้นและลงนะครับ ซึ่งเรียกว่าถ้าเราไม่มีแผนหรือว่ามีการวิเคราะห์ตลาดไว้ก่อนหน้านะครับ ลักษณะของแบบนี้นะครับ2สวิงแบบนี้บางทีมันอาจจะได้แค่สวิงเดียวนะครับ หรือว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้เสียโอกาสนะครับ ไม่ได้เก็บโอกาสหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ กระแสของการเคลื่อนไหวของราคาเนี่ยนะครับ ก็จะ miss ไปนะครับ ยังไงก็ติดตามนะครับ ทีนี้นะครับดูแนว pivot นะครับ แนว pivot อยู่ใกล้เคียง 3345 นะครับ แนว EMA ก็ยังอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับ วันนี้ระหว่างวันมองว่าขึ้นนะครับ แนว Fibo 78.6 มองว่าไม่มีจุดสอดคล้องร่วมที่น่าสนใจนะ วันนี้ผมจะโฟกัสในแนว 3389 3390 มากกว่านะ เป็นแนวที่มองว่ามีโอกาสทำให้เกิดการ กลับตัวลงแบบลึกๆของราคานะครับ อย่าลืมนะครับ เรายังมี high ตรงนี้นะครับกับ low ตรงนี้ ตอนนี้มันอาจจะเป็นการ big retracement แล้วค่อยลงมาตามโครงสร้างของกรอบเวลาใหญ่ๆก็ได้นะครับ เราไม่มี high ใหม่มาค่อนข้างนานแล้วนะครับ การวิเคราะห์ราคาทองคำของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณ Broker IUX นะครับ ท่านสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน IUX ได้จาก Google Play แล้วก็ App Store นะครับ ฝากถอนเทรดในที่เดียวนะครับ เทรดทองคำและน้ำมันได้อย่างมั่นใจ โปร่งใสทุกคำสั่งซื้อนะครับ อันนี้นะครับเราสามารถเลือกใช้ข้อดีต่างๆ มากมายนะครับของ Broker IUX นะครับ ให้คุณคว้าโอกาสในตลาดโลกได้อย่างรวดเร็วนะครับส่งคำสั่งซื้อรวดเร็วเฉลี่ยเพียง 0.03 วินาทีเท่านั้นนะครับ เทรดด้วยทุนต่ำนะครับ spread เริ่มต้น 0.0 pip นะครับปลดล็อกโลกการเทรดโดยไร้ค่า swap ไปกับ IUX นะครับ แล้วก็เมื่อคืนนะครับคืนวันพุธเปิดเทรดกับ IUX นะครับ ฟรีค่า swap นะครับ ไม่มีค่าคอมมิชชั่นนะครับ ผมเทรดด้วย MetaTrader 5 สำหรับ Desktop Application นะครับ ก็ส่งคำสั่งซื้อรวดเร็วมากนะครับ แล้วก็เทรดทองคำนะครับ ผมใช้บัญชีประเภท long นะครับ ตอนนี้ spread เพียง 4 pip เท่านั้นนะครับ GU EU 0 นะครับ สอบถามข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับ Broker IUX นะครับ ทัก inbox มาได้เลยนะครับ แล้วก็พบใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review สนับสนุนโดย Broker IUX ได้ในครั้งถัดไป ขอให้โชคดีมีกำไรในการเทรด สวัสดีครับ